สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Esan Pasaab Chanel อีกแล้วนะจ๊ะพี่น้อง เอาสำหรับคลิปนี้นะจ๊ะพี่น้องเนาะมาดามกะ มีเรื่องอยากสิมาเล่ามาแชร์ สู่พี่น้องฟังอีกคือเก่าแล้วจ้ะพี่น้อง สำหรับ หัวข้อในมื้อนี้ก็สิเป็นเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะจ๊ะพี่น้องเรื่องเกี่ยวกับ ปัญหาหนักอกหนักใจของคุณสาวๆทั้งหลายเลยรวมถึงตัวของมาดามเอง ก็คือว่า ผู้หญิงเฮา ย่อมที่อยากสิสวยงามแม่นบ่จ้ะพี่น้อง คงสิบ่มีไผที่ ปฏิเสธว่าบ่อยากงามสำหรับผู้หญิงก็สิมีอยู่กะเปอร์เซ็นต์ส่วนน้อยก็สิเป็นความมักความชอบของแต่ละบุคคลไป อืม แต่ว่าสำหรับ ตัวของมาดามเองก็คือว่า มักที่จะดูดี มักที่จะ แต่งตัวหรือว่าทำสวยอยู่ตลอดเวลานะจ๊ะพี่น้องมันสิได้ดูมี สีสันดูน่ามองนะจ๊ะพี่น้อง เพราะว่าผู้หญิงเฮาถ้าได้ลองปล่อยเนื้อปล่อยตัวแล้วมันสิ บ่น่ามองบ่น่าสนใจนะจ๊ะพี่น้องเออ หรือว่าถ้าไผแบบว่า เออ อยากอยู่คนเดียวหรือว่าบ่อยากมีแฟนแล้วก็ก็คือปล่อยไปเลยจ้ะพี่น้องบ่ต้องมาสนใจตัวเองหรอก แต่สำหรับไผที่แบบว่า อยากจะมีแฟน อืม เป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายหรือจะเป็นเพศใดก็สร้างเนาะจ้ะพี่น้อง เฮาก็ต้อง รู้จัก หันกลับมาดูแลและใส่ใจตัวเอง ถ้าเว้าถึงเรื่องของผู้หญิงเนี่ย ก็บ่ต้องเว้าไปอื่นไกลดอกก็เว้าถึงตัวมาดามเองนี่ล่ะ ตั้งแต่เกิดมาก็คือว่า มันเป็นปัญหาที่ ก็หนักอกหนักใจสำหรับตัวมาดามเอง ก็คือปัญหาเรื่องหน้าอกนะจ๊ะพี่น้อง หน้าอกนี่มันเป็นปัญหาหยังก็คือว่าเวลา เฮาเป็นผู้หญิงเนาะ เวลา ยืนอยู่จักทางใดเป็นทางหน้าจักทางใดเป็นทางหลัง เออ เบิ่งบ่ออกเลย ก็คือว่าแบนแต่แต่เลยนะจ๊ะพี่น้อง เออ มาที่นี่บางเทื่อเฮาก็โดนหมู่ล้อนำเออ หมู่ผู้ชายล้อจั่งซั้นจั่งซี้ แต่เว้าถึงว่า ไอ้เครียดบ่ก็ อันเครียดให้หมู่บ่สิก็บ่เครียดแต่พี่น้องก็ตลกดีเออตลกในความแบนของตัวเองในตลกในความบ่มีหน้าอกหน้าใจของตัวเองนะแต่ว่ามันก็ คิดอยู่ในใจมาตลอดว่าอยากสิมีนะจ๊ะพี่น้องเออจนกระทั่งถึงว่ามาดามเนี่ย ได้ลองใส่พวกสบู่ สบู่ที่ช่วยให้เพิ่มขนาดหน้าอกครีมทาที่ช่วยเพิ่มขนาดหน้าอก ไออาหารเสริมกินที่ช่วยให้เพิ่มขนาดหน้าอก อืม ทุกอย่างแหละจ้ะพี่น้องที่เขาโฆษณาทางสื่อต่างๆที่มาดามเห็น ผู้ใดว่าอันใดดี มาดามก็ลองมาเบิด อืม แต่ก็บ่ได้มีอิหยังเกิดขึ้นอืมเพราะว่า จะด้วยเหตุผลหยังก็สร้างที่เฮ็ดให้เฮาเวลาเฮาทดลองใช้ ไอ้ผลิตภัณฑ์ต่างๆมาแล้ว ก็บ่ฮู้คือกันว่าเป็นหยังมันคือบ่มีขนาดที่เพิ่มขึ้นหรือว่าอาจจะเป็นแค่คำเชิญชวน คำโฆษณาซื่อๆ เออ เขาขี้ตั๋วว่าซั่นจ้ะพี่น้องหลอกลวงให้เฮาซื้อเพราะว่าเขาเอาความอยากมีหน้าอกของเฮามา เฮ็ดให้เฮาอยากซื้อผลิตภัณฑ์นั้นๆมาใส่จ้ะพี่น้องพอหลังจากที่มาดามได้ลองใส่มาแล้วอืม นวดแล้วก็แล้วกินแล้วก็แล้ว สบู่ฟอกแล้วก็แล้วเออพวกไอ้น้ำยายาพวกคล้ายๆเกี่ยวกับไอ้ฮอร์โมนผู้หญิงก็ลองมาหมดแล้วก็บ่เห็นมีอิหยังเกิดขึ้นเออ มาที่นี่ หลังจากที่มาดามก็ได้เสียเงินไปหลายแล้วเออ รวมรวมลักเกิน เกินหาหมื่นไปแล้วนะจ๊ะพี่น้องเออสิบอกให้ฟังซะ บาดที่นี้มาดามก็เลยตั้งใจแล้วว่า ถ้ามาดามมีเงิน มาดามสิไปเสริมหน้าอกเลยพี่น้อง บาดที่นี่ คือตอนนี้มาดามก็พอมีเงินแล้วจ้ะพี่น้องก็มีเป็นเงินเก็บสะสมของตัวเองมา ก็เลยสิอยากลองไปเอ็ดเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดเพราะว่าเวลาที่เฮา ไอ้ใส่เสื้อผ้านะจ๊ะพี่น้องเนาะใส่เสื้อผ้ามันก็สิดูแบบว่า ก็มั่นใจอะก็มั่นใจอยู่ดอกในในระดับหนึ่งแต่ว่าค่ะมันมีหน้าอกเนี่ยเพิ่มขึ้นมาเป็นแบบคืออันนี้ฉันใส่ฟองน้ำเลยเนี่ยพี่น้องเออมีแต่ฟองน้ำเลยเนี่ยบ่ได้มีนมเนื้อนมหยังเพราะว่าปกติแล้วมาดามน่ะเป็นใส่เสื้อในใส่สามสิบสองก็บ่ได้มีนมบ่มีหยังดอกจ้ะพี่น้องเออ ก็ใส่ ไอ้ให้มันเห็นเป็นส่วนทรง รูปร่างของหน้าอกก็แค่นั้นแหละจ้ะพี่น้อง แต่ว่าลึกๆก็อยากสิเอ็ดก็เลยพอดีมันประจวบเหมาะเจาะ ก็เลยเข้าไปศึกษาหาข้อมูล ตั้งนานนั่นแหละมาดามก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลต่างๆนานา สอบถามคนที่เขาเอ็ดมานำแล้วอย่างแบบเนี้ยมาดามก็เริ่มศึกษาข้อมูลมาเรื่อยๆจนมาถึงตอนนี้ก็คือ มันประจวบเหมาะเจาะแล้วก็คือว่า เงินก็พอมีสิไปเอ็ดแล้วก็เวลาเฮาบ่ต้องไปทำงานคือว่าเฮาเป็นลูกจ้างเขาถ้าเฮาสิลางานมันก็ ก็สิลำบากบ่สะดวกนะจ๊ะพี่น้องคือตอนนี้มันก็สะดวกแล้วมาที่นี้มาดามก็สิไปเอ็ด คือตอนนี้มาดามก็ได้จองคิวไว้แล้วโอ้ได้วางมัดจำไว้แล้ววางเงินมัดจำไว้แล้วแต่ว่า ยังพาเราไปตรวจเลือดเออ สมมติว่ามื้ออื่นเนี่ยมาดามไปตรวจเลือดเสร็จถ้าผลตรวจเลือดผ่าน ก็คือว่าสิเดินทางไปกรุงเทพ แล้วก็ ไปเอ็ดเลยนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวหลังจากที่มาดามเอ็ด มันเป็นจังใดในช่วงที่เอ็ดเนี่ยเดี๋ยวมาดามสิมาเล่ามาแชร์สู่พี่น้องฟังอีกเพื่อว่าผู้หญิงคนใดหรือหมู่คนใดนะจ๊ะพี่น้องเนาะอยากจะลองไปเอ็ดเบิ่ง เดี๋ยวสิมาเล่าสู่กันฟังจะมันเป็นจั่งใดมันสิคือเขาว่าอยู่บ่คือรถสิบล้อทับอยู่บ่เออมันสิเจ็บปวดส่ำใด แล้วก็ อย่าลืมรอติดตามฟังนะจ๊ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเอาไว้มารอติดตามชมตอนที่มาดามไปเอ็ดนะจ๊ะพี่น้อง